ร้อนปะ ร้อนปะ
ไม่ร้อนเลยโคตรหนาว
มาแล้วครับ
มาแล้วครับผม
ทำไมเพิ่งมา
ร้อนจัดเลย เฮ้ยแต่มันจัดเลย
ตอนนี้มาถึงทำเนียบแล้วนะครับกำลังจะลง
ดีมาก จ้ามาก
จ้ามากจ้ามากร้อนมากแต่ว่าสนุกมากนะครับเจอพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจ ชื่นใจมากๆครับหายเหนื่อยเลย
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ เข้ามาแล้ว